สวัสดีค่ะ วันนี้มุมเกษตรจะพาเพื่อนๆมาดูต้นกาแฟนะคะ ต้นกาแฟที่เรากินกันเนี่ยเพื่อนๆนะคะ บางคนอาจจะยังไม่รู้ว่าเป็นลักษณะยังไงนะคะ นี่ก็คือต้นกาแฟนะคะ กาแฟเขาจะมี ลักษณะต้นเป็นแบบนี้นะคะ เป็นต้นทรงพุ่มเล็กๆนะคะ ไม่ใหญ่มากนะ ลักษณะใบของเขาจะประมาณวาวประมาณนี้นะคะ เห็นไหม นี่คือลักษณะใบของเขาอาจจะเป็นโรคราสนิมนะคะ พวกนี้เป็นโรคราสนิม แต่ว่าเดี๋ยวมุมเกษตรจะ มาพูดถึงเรื่องโรคอีกทีหนึ่งเนาะ แต่วันนี้มุมเกษตรจะพาเพื่อนๆมาดูลักษณะต้นของเขาแล้วก็ผลของเขาก่อนนะคะ จะออกมาเป็นช่อแบบนี้นะ ออกมาเป็นช่อ เวลาที่เขาออกดอกเนี่ยจะแบบสวยมาก มุมเกษตรยังไม่มีโอกาสถ่ายดอกกาแฟให้เพื่อนๆดูเลยเนาะ นี่จะเป็นลักษณะของกาแฟนะคะ เมื่อเขาออกดอกเสร็จเนี่ย ตอนช่วงเขาออกดอกเขาจะทิ้งใบนะ แต่พอเขาเริ่มมีผลนะคะ ใบของเขาก็จะเริ่มงอกออกมานะคะ แล้วก็ผลของเขาก็จะเริ่มโตแล้วก็เริ่มสุกนะคะ ออกเป็นสีแดงแบบนี้นะคะ เป็นสีแดงเข้มแบบนี้นะคะ เมื่อไหร่ที่เขาเป็นสีแดงเข้มนะคะ เราสามารถที่จะเก็บเขาไป ทำกระบวนการต่อไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการตากแห้งหรือว่าการคั่วนะคะ เป็นอันดับต่อไปนะคะ นี่ก็จะเป็นกาแฟนะคะ ผลกาแฟนะคะ แบบนี้นะ เขาจะมาเป็นพวงแบบนี้เลยนะคะ ความดกของเขาก็จะอยู่ที่สายพันธุ์ด้วยนะคะ สายพันธุ์ของเขานะคะ แต่ละสายพันธุ์นะคะ ความดกลักษณะผลของเขาก็จะมีความพิเศษ แตกต่างกันนะคะ สามารถจำแนกได้เนาะ เดี๋ยวมุมเกษตรค่อยพาเพื่อนๆมาเรียนรู้อีกทีหนึ่งนะคะ จริงๆแล้วกาแฟเนี่ยมีใหญ่ๆอยู่2สายพันธุ์ด้วยกันนะคะ ก็คือ โรบัสต้ากับอาราบิก้านะคะ ปกติพันธุ์โรบัสต้าเนี่ยเขาจะนิยมปลูกที่ภาคใต้นะคะ เป็นสายพันธุ์ที่สามารถปลูกที่สภาพอากาศแบบไหนก็ได้นะคะ แต่ว่าสายพันธุ์ที่ มุมเกษตรพามาดูนี้จะเป็นสายพันธุ์เกอิชานะคะ ซึ่งเกอิชาเนี่ยไม่ใช่เกอิชาสิ เป็นสายพันธุ์อาราบิก้านะคะ อาราบิก้าเนี่ยเป็นสายพันธุ์ที่เราต้องปลูกที่ สภาพอากาศที่เย็นนะคะ ถึงจะให้ผลผลิตได้นะคะ แล้วก็ผลผลิตเนี่ยคุณภาพก็แตกต่างกันออกไปนะ อยู่ที่สภาพอากาศนะคะ แล้วก็สิ่งแวดล้อมของเขาด้วยเนาะ แล้วก็การดูแลบำรุงรักษาด้วยนะคะ เดี๋ยวมุมเกษตร จะมาเจาะลึกในรายละเอียดนะคะ ให้เพื่อนๆดูในคลิปต่อๆไปนะคะ แต่ว่าวันนี้เราพามาดูลักษณะของกาแฟ ลักษณะของต้นกาแฟนะคะ แล้วก็ผลของเขาก่อนเนาะ นี่ก็อีกต้นหนึ่งนะคะ ดกมากนะคะ โอเค เดี๋ยวมุมเกษตรจะพาไปดูต้นที่เขาสุกแล้วนะคะ นี่เมื่อเขาสุกแล้วนะคะ เขาก็จะออกเป็นสีแดงแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ เขาก็จะเริ่มเป็นสีแดงทั้งต้นนะคะ เราสามารถมาเก็บเขาได้เลยนะ จะมีลูกที่ไม่ได้มาเก็บนะคะ เขาก็จะเหี่ยวแห้งแล้วก็ผลเขาก็จะหลุดออกไปแบบนี้ คือเม็ดของเขาเม็ดกาแฟจะหลุดออกไปแบบนี้นะคะ เดี๋ยวมุมเกษตรจะลองบีบให้เพื่อนๆดูนะ เมื่อเขาสุกนี้เนี่ย มุมนี้เนาะ เขาก็จะเป็นผลแบบนี้นะคะ สามารถบีบเมล็ดออกมาได้แบบนี้เลยนะคะ สามารถกินได้นะ เขาจะออกหวานๆนะคะ ไม่ใช่ว่ากินเม็ดกาแฟนะ ก็คือเราอมนะคะ แล้วก็ดูดเฉพาะน้ำเลี้ยงตรงส่วนนี้ของเขาเนี่ย จริงๆแล้วกาแฟเนี่ย เวลาที่กาแฟที่เราดื่มทั่วๆไปนะคะ เกิดจากการที่เขาเอาเมล็ดนี้ไปคั่วนะคะ ไปคั่วแล้วก็บดออกมานะคะ ซึ่งกาแฟแต่ละยี่ห้อนะคะ เขาก็จะมีกระบวนการที่แตกต่างกันออกไปนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นกาแฟเกรดพรีเมียมนะคะ เขาก็จะมีกระบวนการที่ซับซ้อนขึ้นไปอีกนะคะ แล้วก็ กาแฟนะคะ เขาจะสุก เขาจะออกดอกช่วงประมาณเดือนเมษานะคะ ออกดอกช่วงเมษาแล้วก็เขาเริ่มนะคะ เริ่มสุกประมาณช่วงเดือน มกราถึงมีนานะคะ เริ่มเก็บเริ่มอะไรเยอะๆช่วงมกรามีนานะคะ แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยก็จะเริ่มสุกบ้างนะคะ เป็นบางต้นนะคะ นี่นะคะ เห็นไหมเขาเริ่มสุกนะคะ สวยมากนะคะ สวยมาก สีสวยนะคะ เหมือนเชอร์รี่เลยนะคะ เป็นช่อเป็นช่อเลยนะคะ เห็นไหม สีสวยเนาะ นี่คือต้นกาแฟนะคะ ลักษณะทรงพุ่มของกาแฟก็คล้ายๆกันนะ แต่อย่างว่าก็คือกาแฟเนี่ยจำแนกได้ใหญ่ๆ 2 สายพันธุ์ด้วยกัน ก็คือโรบัสต้ากับ อะไรนะ อาราบิก้านะคะ แล้วก็ วันนี้จะพามาดูอาราบิก้านะคะ แต่ว่าอาราบิก้าเนี่ยก็สามารถแบ่งได้ เป็น หลาย เขาเรียกว่าแบ่งย่อยได้อีกเยอะเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยมุมเกษตรจะพาเพื่อนๆมาแบ่งย่อยสองชนิดด้วยกันนะคะ ก็คือ เป็นอาราบิก้าคาติมอร์นะคะ อาราบิก้าคาติมอร์เนี่ยเป็นสายพันธุ์ที่ มีอยู่ทั่วๆไปนะคะ แล้วก็ อะไรนะ เกอิชาเนี่ยเป็นสายพันธุ์ที่ พิเศษนะคะ เป็นสายพันธุ์พิเศษที่ราคาจะแพงกว่า แล้วก็รสชาติจะดีกว่านะคะ แล้วก็เขาจะสาย drip ก็คือสายที่เขาสาย drip อ่ะ เดี๋ยวมุมเกษตรจะมาพูดถึงศัพท์ของ เกี่ยวกับกาแฟเนี่ยให้เพื่อนๆดูอีก คลิปในโอกาสต่อไปนะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะมาพูดถึงในเรื่องของ ชนิดของกาแฟก่อนนะคะ ก็ จะมีอะไรนะ จะมีอาราบิก้าคาติมอร์นะคะ เดี๋ยวมุมเกษตรจะพาไปดูนะ ต้นนี้นะคะจะเป็นอาราบิก้าคาติมอร์นะคะ ถ้าอาราบิก้าคาติมอร์เนี่ยก็คือเราสังเกตก็คือลูกเขาจะดกมากนะคะ ลูกเขาจะดกนะคะ แล้วก็ข้อเขาจะถี่ๆแบบนี้เลยนะคะ ข้อจะถี่ๆดก ถ้าอาราบิก้าเกอิชาเนี่ย ข้อของเขาก็จะห่างๆหน่อยนะคะ แล้วก็ผลของเขาเนี่ยจะไม่ดกเหมือนกับคาติมอร์นะคะ เพียงแต่ว่าคาติมอร์เนี่ยเป็นสายพันธุ์ที่แพร่หลายอยู่ทั่วๆไปนะคะ ตามภาคเหนือของประเทศไทยนะคะ เป็นพันธุ์ทั่วๆไปเนาะ ส่วนอาราบิก้าเกอิชาเนี่ยเป็นสายพันธุ์ที่เพิ่งนำเข้ามา แล้วก็รสชาติจะดีกว่านะคะ เป็นสายพันธุ์พิเศษที่เขาเพิ่งจะนำเข้ามาจากเอธิโอเปียได้ประมาณ 15-20 ปีนะคะ โอเค วันนี้มุมเกษตรก็พาเพื่อนๆมาดูลักษณะของต้นกาแฟนะคะ แค่นี้ก่อนเนาะ สำหรับเพื่อนๆที่ ยังไม่เคยเห็นต้นกาแฟนะคะ เราดื่มกาแฟทุกวันนะคะ แต่ว่าเรายังไม่เคยเห็นต้นกาแฟนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ นี่จะเป็นต้นเล็กๆนะคะ ที่ยังไม่มีผลนะคะ นี่จะเป็นต้นกาแฟนะคะ แล้วก็ก่อนที่เราจะได้กาแฟมาดื่มเนี่ยก็คือต้องผ่านการคั่วผ่านกระบวนการบดนะคะ เราถึงจะสามารถที่จะ เอามาใช้ชงกาแฟได้เนาะ เดี๋ยวพาขึ้นไปดูนะคะ ต้นนี้เป็นคาติมอร์นะคะ คาติมอร์นะคะ เริ่มสุกแล้วนะ สวยมากนะคะ คาติมอร์ ดูสิ ที่สุกนี่ส่วนใหญ่จะเป็นคาติมอร์นะคะ เกอิชาเหมือนยังไม่เห็นสุกเลยเนาะ เหนื่อย